สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปสัมผัสอากาศหนาว ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันนะคะ กับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเลยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมาก เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวกว่า 5,000 คน และแน่นอนที่นี่มีจุดเช็คอินสวยๆ ให้เราได้เก็บภาพและความทรงจำอีกเพียบ จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สำหรับการเดินทางของเรารอบนี้เราขึ้น ทางอำเภอนครไทย ก็จะเป็นทางที่ไม่ชันมากเหมือนกับทาง ภูทับเบิก แต่มีโค้งบ้าง ถนนก็จะเป็น2เลนสวนกัน แต่ว่าก็ขับง่ายกว่าทาง ภูทับเบิกค่ะ ตอนที่เรามาถึงก็ช่วงเช้า แล้วก็จะบอกว่าอาทิตย์ที่เรามากางเต็นท์ที่นี่เป็นอาทิตย์ที่อากาศหนาว หนาวมาก นั่งเฉยๆ ถ้าเกิดว่านั่งใต้ต้นไม้เฉยๆ ไม่ได้เดินอะไรก็ จะหนาวหนาวอยู่ค่ะ ต้องหยิบเสื้อกันหนาวมาใส่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินอะไรเนี่ย ใส่เสื้อแขนยาวก็ยังโอเคอยู่ ตอนกลางวันจะไม่ร้อนเลย อากาศสบายมาก แต่ตอนกลางคืนอะหนาวเลย หนาวมาก เรามาถึงตอนเช้าเนาะ ก็หาที่กางเต็นท์กันก่อน พอดีว่าคนที่กางเต็นท์ก่อนหน้าเราอ่ะ เขาออกพอดี ก็เลยขอกางต่อที่เขา ตอนที่เรากำลังกางตอนนั้นน่ะ บางเต็นท์ก็ทยอยออก บางเต็นท์ก็ทยอยเข้ามา ก็ยังมีพื้นที่ว่างให้เรา กางเต็นท์ได้ ก็ รอบนี้ก็ใช้เต็นท์เล็กนะคะกับทาร์ปเพราะว่าน่าจะสะดวกกว่า ก็เลยให้ ลูกชายเป็นคนกางเต็นท์เอง เป็นทริปที่จะให้เขากางเต็นท์เองก็ ผ่านให้ผ่านเลย ต่อไปเราสบายแล้วเราให้เขากางเต็นท์ให้เรานอนได้สำหรับเต็นท์เล็กนี้นะคะ ก็นอนพอดีค่ะ 3 คนพ่อแม่ลูกนอนสบายเลย เพราะว่ามันเป็นเต็นท์หนา เหมาะกับอากาศหนาว ก็ เก้าอี้ก็ไม่ได้เอามาเยอะ ก็ใช้เป็น เสื่อปูหน้าเต็นท์แล้วก็นั่งอาจจะสบายกว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันไม่ได้เปียกก็เลยนั่งแบบนี้จะสบายกว่า แล้วก็บรรยากาศที่ภูหินร่องกล้าลานกางเต็นท์ ต้นสนก็ อากาศดี แล้วก็ร่มทั้งวัน ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์หลายลานอยู่นะคะ ที่เรากางจะเรียกว่าลานกางเต็นท์ใต้ต้นสน แล้วก็จะมีเป็น ที่จอดรถบ้านก็มีที่พักของอุทยานเป็นบ้านพักอุทยานก็มี แล้วก็มีเต็นท์ของอุทยานให้เช่าราคาก็เหมือนกับอุทยานทั่วไปค่ะ แล้วก็ยังมีที่จอดเป็นรถบ้านด้วยทริปนี้นะคะเราไม่ได้จองบ้านพักเราก็มากางเต็นท์กัน แล้วก็จะบอกว่าตอนมาถึงอะตอนเช้าใช่ไหมก็กางเต็นท์เสร็จก็ง่วงนอนก็เข้าไปนอน ตื่นมาพักหนึ่งเต็นท์ข้างๆเต็มหมดเลยเพื่อนๆ แล้วก็ได้ยินตอนค่ำๆอ่ะได้ยินเสียงตามสายของเจ้าหน้าที่ประกาศว่า วันนี้มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ประมาณ 5,000 กว่าคน โอ้โห คิดดูดิ 5,000 กว่าคนอ่ะอยู่ที่ภูหินร่องกล้า แต่ก็ถามว่ามันแออัดมากไหม ถ้าดูจากปริมาณเต็นท์ก็เยอะ เยอะมาก ดูจากปริมาณรถก็เยอะ แต่ว่าก็ยังโอเค ไม่ได้แบบจะแย่งอะไรกันขนาดนั้น สำหรับใครมาที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำกับข้าวเหมือนเราอ่ะ ก็จะมีร้านค้าอยู่ 3-4 ร้านเนาะ อาหารอร่อย ก็มีทั้งตามสั่ง สั่งเป็นกับข้าว ไข่กระทะ กาแฟ ข้าวเหนียว อะไรมีหมดเลย ไก่ทอดก็มี แล้วก็ถ้าใครจะอยากกินเป็นหมูกระทะชาบู เขาก็มีนะ เริ่มต้นชุดละ 500 บาท สามารถสั่งไปนั่งกินที่หน้าเต็นท์เราได้เลย ห้องน้ำที่นี่ก็มีหลายจุดมาก มีทั้งห้องน้ำที่เพิ่งสร้างใหม่ มีน้ำอุ่นด้วย แต่ว่าน้ำอุ่นอาจจะมีแค่ห้องเดียว ผู้ชาย1ห้อง ผู้หญิง1ห้องอาจจะต้องแย่งชิงกันหน่อย แล้วก็มีห้องน้ำที่สร้างมาสักพักแล้ว แต่ว่าก็ยังสะอาดอยู่ มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ ก็น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เราจะบอกว่ามาทริปนี้เราไม่ได้อาบน้ำอุ่น เพราะว่าไม่สามารถที่จะแย่งชิงกับเขาได้ ก็เลยต้องอาบน้ำเย็น แต่น้ำเย็นเจี๊ยบ คือล้างหน้าคือหน้าชา เข้าห้องน้ำคือชา อาบน้ำคือชาแบบไม่รู้สึกตัว แล้วก็แต่ว่าอาบเสร็จแล้วมันก็สดชื่นดีนะคะ
มันคือที่เดียวกันที่เราเคยมาเมื่อครั้งก่อน
จะไม่เห็นได้
ใช่ไหม
เห็นมีคน
แต่ว่าครั้งก่อนเรามาวันธรรมดาโอ้โล่งหมดเลยนะ วันนี้เรามาวันหยุดอย่างเยอะ
หลังจากที่เราพักผ่อนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมรอยตีนไดโนเสาร์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแห่งนี้ค่ะ
เต็มทุก
ก็อยู่ไม่ไกลเลย อยู่ตรงข้างหน้า
ที่ก็เยอะ
ลานกางเต็นท์ใต้ต้นสนนี่เอง
ฝั่งของ
เดินลงไปหน่อย เพื่อนๆเห็นไหมคะไกลๆตรงนู้นที่มีต้นสน
ที่กลาง นี้ต้นไม้เหมือนที่ภูกระดึงเลยครับ
ต้นเดียวอยู่ตรงนั้น แล้วก็หลังจากลานจอดรถอะค่ะ ตรงนั้นเลย ใช่ ไปเราไปดูกัน สำหรับรอยเท้าไดโนเสาร์นี้นะคะ เขาค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ จากกลุ่มนักท่องเที่ยวครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าเขาเจอแล้วก็เขามาแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานว่าเจอเท้าอะไรไม่รู้คล้ายรอยเท้าไดโนเสาร์เลยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ถ้าใช่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยก็เลยทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยสำรวจดูแล้วก็ให้กรมทรัพยากรธรณี มาตรวจสอบอีกทีนึงแล้วก็พิสูจน์ว่าใช่ รอยตีนไดโนเสาร์ไหมทีนี้
รอยเล็ก3 นิ้ว
กรมทรัพยากรธรณีก็ได้ยืนยันมาน่าจะเมื่อไม่ปี66ก็ปี667เนี่ยค่ะว่ารอยเท้าอันเนี้ยเป็นรอยตีนไดโนเสาร์จริงๆ ที่มีอายุ มากกว่า120ล้านปี แล้วก็มีหลายหลายรอยเลยนี่ค่ะเรามาดูตอนแรกเราก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นรอยเท้ายังไงนะแต่ว่าทางอุทยานเขาได้ทำเป็นกรอบของรอยเท้าสีเหลืองๆเนี่ยค่ะไว้ให้เราดู
มันไม่ได้พิสูจน์จริงว่ามันคือรอยเท้าไดโนเสาร์ คิดว่าไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลกันว่ามันจริงหรือไม่จริง
คิดว่าไม่ใช่
คิดว่าไม่จริงเหรอ
ฝนน่าจะตกแล้วแล้วมันก็กัด
ฝนน่าจะตกแล้วก็กัดแล้วก็จินตนาการเป็นว่า เป็นรอยไดโนเสาร์ใช่ไหม สูงใหญ่มากเลย วันนี้เป็นวันที่มีคนมา
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด <laughs> มากที่สุดเยอะมาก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 
เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะคะที่เราได้ค้นพบรอยตีนไดโนเสาร์ที่นี่ด้วยแสดงว่าเมื่อก่อนตรงนี้ก็
เรามาเจอต้น เมเปิ้ล
น่าจะเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์อะเนาะ พบไดโนเสาร์ด้วยลองจินตนาการดูว่า เฮ้สมัยก่อนอีก120ล้านปีที่แล้วไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไง น่าตื่นเต้นเนาะน่าสนุกดี ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะก็จะมีสถานที่เที่ยวหลายๆที่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่เราก็ยังไม่เคยไปนะคะก็คือทุ่งดอกกระดาษอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาตินี่แหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า ก็ อยู่ไม่ไกลจากที่ทำการอุทยานนะคะขับรถออกมาประมาณสัก 3-4 กิโลก็จะถึงก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการพัฒนาป่าไม้ที่นี่เหมือนกันนะคะในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าจะมีดอกกระดาษ บาน เต็มทุ่งเลย สีสันสดใสด้วยแล้วก็ใครที่มาก็ถ่ายรูปไปน่าจะสวยอยู่สำหรับ ดอกกระดาษนะคะเขาก็จะออกดอกช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวของทุกปี ที่นี่นอกจากจะมีดอกกระดาษแล้วนะคะ ก็ยังมีดอก ต้นพญาเสือโคร่งด้วยที่จะออกดอกในช่วงหน้าหนาวเหมือนกัน ตอนที่เราไป ยังออกดอกไม่เยอะ มีบางต้นที่บานสะพรั่งแล้ว อาทิตย์นี้ หลังจากอาทิตย์นี้น่าจะสวยเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะออกดอกแบบชมพู เต็มโครงการเลย น่าจะสวยอยู่ สำหรับที่นี่ก็จะมี หน้าผาต่างๆนะคะ ที่ยื่นออกไปให้เรายืนแล้วก็ดูดอกทุ่งดอกกระดาษ ได้ข้างล่าง แล้วก็จะมีวิวภูเขาที่สวยๆนะคะ สำหรับดอกกระดาษก็จะมีทั้งสีชมพูสีเหลือง
นี่เป็นเป็ดเลย
สีส้ม สีแดงที่จะขึ้นสลับกันนะคะ แซมกับใบสีเขียวของเขา ก็สีสดใสมากค่ะ น่าจะไปถ่ายรูปเล่นกัน สำหรับโครงการนี้นะคะ จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ ก็เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวชมดอกกระดาษ ก็ศึกษา เวลาให้ดีนะคะ ถ้าหมดหน้าหนาวแล้วดอกกระดาษอาจจะโรยราไปแล้วอ้อแล้วก็ลืมบอกอีกนิดนึงค่ะ
หนักไหมครับ
ในบริเวณโครงการจะมีร้านอาหารรวมไปถึงร้านกาแฟเล็กๆที่มีให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว หรือว่าเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวชม สามารถสั่งกาแฟสั่งอาหารกิน แล้วก็ชมความงามของทุ่งดอกกระดาษที่นี่ได้ด้วยค่ะ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำการอุทยานนะคะ ตอนเย็นๆเราวางแผนไว้ว่าเราจะไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันที่ลานหินแตก ก็ เราเดินไปจากที่เต็นท์เราก็เดินออกมาจากทางที่ทำการอุทยานเลี้ยวขวามาประมาณ 500-600 เมตร ก็ถึงแล้ว แล้วก็พอมาถึงลานหินแตก ก็ต้องเดินไปที่จุดชมวิวอีกประมาณ 800-900 เมตรนะคะ ก็จะเจอหน้าผาที่สามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกได้สำหรับการดูพระอาทิตย์ตกก็จะมี 2 จุด จุดแรกเลยที่เราเจออันนี้วิวจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะเจออีกจุดหนึ่งที่โอเค วิวกว้างเห็นพระอาทิตย์ชัดเจนแล้วก็เห็น ท้องฟ้าตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงลงมาสวยมากเลยสำหรับลานหินแตกนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เดินมาก็สามารถที่จะขับรถมาได้มีที่จอดรถเยอะ ก็ มีป้ายทางเดินเข้ามาที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกอะค่ะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางไม่ต้องกลัวนะคะ ก็จะมีลูกศรชี้ไปว่าจะต้องเดินไปทางนี้นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ พอมาเห็นลานหินแตกก็อารมณ์จะคล้ายๆกับลานหินปุ่ม แต่ว่าเขาจะมีเป็นร่องๆเหมือนแบบ ร่องเป็นเหมือนทางแยกระหว่างช่องหินนะคะ ก็แต่ทางอุทยานอะ ทำเป็นสะพานปูนไว้ให้เราเดินข้ามไป เพราะว่าช่องแตกอันเนี้ย มันจะกว้างหน่อย ไม่สามารถที่จะกระโดดหรือว่าเดินข้ามไปได้บางช่วงนะคะ บางช่วงก็แคบก็สามารถที่จะข้ามไปได้ เด็กเด็กเดินได้สบายค่ะ
ตรงนี้คือจุด
ส่วนผู้สูงอายุก็อาจจะลำบากหน่อยค่ะ
ชมพระอาทิตย์ตกที่หนึ่ง
เพราะว่ามันจะต้องเดินตามปุ่มหินร่องหิน
ก็เดี๋ยวไปกันต่ออีกจุดหนึ่งนิดเดียว
อาจจะไม่ค่อยสะดวกแต่เดินได้เดินได้ ตอนที่เรามาเดินก็เห็น ท่านหนึ่ง เดินมาท่านบอกแกเล่าว่าแกเคยมาที่เนี่ยตอน 30 ปีที่แล้ว ตอนนั้นต้นไม้ยังเป็นต้นเตี้ยๆไม่สูงขนาดนี้ แล้วก็จะน่าจะเห็น ลานหินแตกได้ชัดเจน น่าจะสวยเนาะสมัยก่อนอะเราลองเปิดดูใน Google Map ก็ได้ค่ะ มันจะเห็นเป็นแบบเป็นชั้นหินอะเป็นชั้นหินที่แตกๆอะ น่าจะสวย ลานหินแตกนี้น่าจะเป็นแบบ ปรากฏการณ์ธรรมชาติอะเกิดการโก่งตัวหรือว่าเคลื่อนตัวของผิวโลก แล้วก็เลยทำให้พื้นหินแถวนั้นอะแตกเป็นร่องๆ
แสงใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราต้องกลับก่อนมืด เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทาง แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีที่เสา ป้ายจะมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ น่าจะ กลับกันได้อยู่ นี่ไม่ต้องกลัว แสงมาแล้ว แต่ถึง ทางออกพอดีแสงหมด แสดงว่าเราก็ ใช้ได้เลย วางเวลาไว้ดีมาก หมดพอดี
สำหรับภูหินร่องกล้านะคะ ก็ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่เลยนะคะ ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ นอกจาก2ที่ที่เรามาใน ครั้งนี้ก็ยังมี โรงเรียนทหารการเมือง แล้วก็มีลานหินปุ่มด้วย ตรงลานหินปุ่มก็จะมีเป็น ผาชูธง แล้วก็เป็นลานหินปุ่ม แล้วก็จะมีสุสานนักรบ มีผาต่างๆนะคะ ก็จะมีผา หัวใจหิน เนินเราสู้นะคะ สำหรับลานหินปุ่มอ่ะก็จะอารมณ์คล้ายๆกับลานหินแตก แต่เขาจะมีเป็นปุ่มๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ก็เพื่อนๆดูได้ตามรูปนี้นะคะสำหรับทางเดินก็จะคล้ายๆกันกับ ลานไปลานหินแตก แต่ว่าระยะทางจะ ไกลกว่า เพื่อนๆสามารถเดินวนได้สำหรับสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือโรงเรียนการเมืองการทหาร ก็อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 4-5 กิโลนะคะ ขับมาเลยจาก ทุ่งดอกกระดาษมาอีกนิดนึงก่อนถึงหมู่บ้าน บ้านร่องกล้า สำหรับที่นี่ก็จะเป็นสถานที่สำหรับศึกษา ตามแนวทางของผู้ลัทธิคอมมิวนิสต์สมัยก่อนนะคะก็จะมีอาคารเป็นไม้กระต๊อบหลังเล็กๆที่เขาได้สร้างไว้แล้วก็ใช้อยู่จริงเมื่อสมัยก่อนแล้วก็มีการเขียนอธิบายตามจุดต่างๆเอาไว้ว่ากระต๊อบอันนี้คืออะไรเป็นฝ่ายอะไรของสมัยก่อนเนาะเป็นฝ่ายพลเรือนฝ่ายพลาธิการฝ่ายสื่อสารหรือว่าพยาบาล สำหรับที่นี่ตอนนี้ เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ มันจะมีจุดไฮไลท์ของเขาก็คือเป็นต้นเมเปิลที่จะผลัดใบเป็นสีแดง ก็ต้นเมเปิลที่นี่ก็จะมีเยอะมากแล้วตอนที่เขาผลัดใบเป็นสีแดงแล้วใบสีแดงมันร่วงหล่นลงมาที่เนี่ยก็จะสวยงามมากค่ะมันจะร่วงลงมาบนหลังคาหรือว่าบนพื้นที่เป็นเขียวๆมันก็จะสวยมาก
จบทริปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศและความสวยงามของที่นี่เหมือนกับเรา แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่บ้านร่องกล้ากันต่อ และจะได้เจอกับแม่คะนิ้ง สัมผัสความหนาว สุดบนยอดหญ้ากับอุณหภูมิที่ลด ถึง-1 องศากันเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและรอชมกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไป